มาเด้อครับพี่น้อง กินลาบปลาดุก เผ็ดเผ็ดนัวนัวๆครับมื้อนี้ กับผักหลายแนวครับพี่น้อง มีผักสดสดๆหลายแนวหลายอย่างพี่น้องครับมากินนำกันครับผม กินลาบปลานำกันเด้อพี่น้อง ลาบปลาแซ่บๆครับนะ คำยังไง กับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเมียแหวงแค่ไหนมาอีกคือเก่านะครับแหวงรถเกี่ยวข้าวพารวยนะครับวันนี้ลาบปลาดุกครับพี่น้องกับผักสดหลายอย่างหลายแนวนะครับ มาแซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องนะ ก็ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างคือเพิ่นว่าละเอ้า มันเสียเวลานะครับ ทั้งจำทั้งคุยเอาเข้าไปคำใหญ่ๆนะครับ ได้ใบบัวบกมานำ เดี๋ยวปน ปนลาบปลาดุกเหรอพี่น้อง มีหลายอย่างครับ บักเขือคืน เต็มถาดอันเนี้ย ไม่ได้ซื้อผักมันไปหาเก็บอยู่น้ำรอข้างทางเหรอพี่น้อง นะ อืม อืมบักเขือคืน กับมันเก็บข้าวพี่น้อง <coughs> ผักอะไรเนี่ย น้องไม่ต้มเหรอพี่ น่าพี่น้อง อืม แซ่บนัวพี่น้อง อืม นี่ใบพักกัน ใบบัวบกกันเลยเนาะ รับหลับปลา ไปเก็บเอาอยู่น้ำขังหัวที่พี่น้อง บ่ได้ซื้อ อันนี้ก็คือกัน ผักนั่งเลือดครับพี่น้องอันนี้ ไปเก็บเอาอยู่น้ำขังหัวคือกัน เกิดหลายหลายพี่น้อง หน้าฝนนี่นะให้เกิดดี เอามาพี่น้องคำนี้ไง อืมผักจะเป็นหลายครับงามงาม น้องไม่ทั้งหลายครับ แซ่บมาก โอ้เผ็ดเอาการครับพี่น้องแดงคักแดงเนี่ย บางเขาเอิ้นหมากลิ้นฟ้า อืมเผ็ดถึงขี้มูกแตกพี่น้อง เผ็ดดีครับ เผ็ดเนาะ หมกยัง <coughs> เบิ้ลหุงครับพี่น้อง ก็ยังฮ้อนๆหนึ่งแล้วหั่นพี่น้อง นี่ก็ปนแซ่บ อืมทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สวัสดีทุกคนครับ ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับทางนี้แหละ แล้วก็ถูกแหวงรถเกี่ยวข้าวพอรวยด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีทุกคนครับผม